สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ในวันนี้ก็อยู่ในช่อง SagiriCH Channel นะ ในวันนี้ก็อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ 575 นะครับ ก็เป็นวันที่ 15 แล้วนะ ในวันนี้ผมก็ได้เติมแบงค์ส้มมาด้วยนะครับ ก็จะเอาไปเติมฟูนะ ก็วันที่ 15 แล้วยังไม่มีฟูนะครับ ก็มาเติมวันนี้นะ จะได้เล่นง่ายขึ้นนะครับ ไปซื้อกันเลยนะ ได้ตั๋วม่วงด้วยนะครับ แพ็คนี้ผมว่าคุ้มมากเลยนะ นี่มาแล้ว ฟูน่าจะได้เล่นได้ยาวๆนะในเซิร์ฟเนี่ย ยาวไหมประมาณ 1-2 เดือนนะ ก็ต่อไปเดี๋ยวไปรับของนะ อันนี้รับไปแล้วก็ไปตีหนูก่อน เดี๋ยว ไม้ทองนะครับ คูณ2ด้วย เดี๋ยวกดไม้ก่อน ได้เป็นเพชร188นะครับ คูณ2ก็เป็น600กว่านะ เอ้ย360นะครับ แล้วก็มารับนี่นะ เป็นเสื้อนักโทษนะครับ แล้วก็มารับ คอสเพย์ฟุบุกิ ชุดไทยนั่นแหละ ก็ต่อมาเดี๋ยวเรามาใส่ รูปร่างกันนะครับ นี่ คลิปนี้อาจจะ มีวันที่16ด้วยนะครับ ก็มาเดี๋ยวเราไปสุ่มตั๋วต่อนะครับ ก็เป็นตั๋วม่วงที่เราเพิ่งได้มานะ ตัวที่เราจะเอาก็เป็นกระบองเหล็กแล้วกันนะครับ ก็เผื่อหินจากพี่ก๊อตนะ ใบแรกมาดูกันนะครับ ว่าจะออกเป็นสีอะไรนะ ก็ยังไม่ออกสีทองเลยนะครับ ตัวม่วงอ่ะ โอ้โห ลิลลี่นะ ใบที่2นะครับ เราน่าจะสุ่มได้ประมาณ7ใบนะ ไปแลกหินอีก1ใบ อันนี้ก็เป็นคอมบูอินฟินิตี้นะครับ สาหร่ายกรอบ ฮะ สาหร่ายเปียก ใบที่เท่าไหร่แล้วนะ ใบที่3แล้วนะครับ สีม่วงออกมา2ทอง เอ้ย 2ม่วงติดเลยนะครับ อันนี้ฟูเคเกานะ กดสุ่มต่อเลยนะครับ อย่าได้เป็นสีทองนะ ขอสักทองเถอะ กระตุกอย่างนี้ สีม่วงนะครับ ได้เป็นบอลทองนะ ก็ไม่น่าได้ใช้นะครับ เฮ้ย SR SR 3 ตัวติดแล้วนะ กดข้ามเลยละกัน ได้เป็นขนตานะครับ บ่อยนะช่วงเนี้ย มากดอีกกี่ใบวะ ลืมแล้วกด เกลือนะครับ หมดแล้วนะ เดี๋ยวเราไปแลกไอ้นี้เพิ่มอีก1ใบนะครับ ชึบ มากดอีก1ใบ ต่อยไหม กดข้ามแม่งโห เกลือ เฮ้ย ต่อไปเดี๋ยวเราก็ พาไป ที่ทีมนะครับ นี่นะ ฟูที่เราได้มานะครับ จากการเติมนะ ทีมผมก็ประมาณนี้นะครับ ซอมบี้เราก็เพิ่งได้มาด้วยนะ ตอนนั้นผมไม่ได้อัดคลิปไว้นะครับ แล้วก็ได้ตัวใหม่เพิ่มมาไหม ได้ราชาทะเลลึกมาแล้วนะ ต่อไปก็เดี๋ยวเราไปปั้นฟุบุกิมาก่อนนะครับ ก็ไปจัดทีมด้วยนะ
2,000 years later.
เราก็ได้ไปปั้นฟุบุกิแล้วก็ไปจัดทีมมาใหม่แล้วนะครับ แต่วันนี้ก็เป็นวันที่ 16 แล้วนะ ก็สิ่งที่ผมไปปั้นก็จะมีอัพดาวนะครับ แล้วก็ใส่อุปกรณ์นะ เป็นเซตนักรบนะครับ เพิ่มพลังโจมตี 10% นะ ก็ต่อไปก็จะเป็น ปลุกตื่นนะครับ 2 ดาวม่วงนะ 3 ดาวทองนะครับ แล้วก็ต่อไปเดี๋ยวเราพาไป ดูที่จัดอันดับนะ พลังตอนนี้เราก็อยู่ที่ 510,000 นะครับ ก็ top 41 นะ กิวก็อยู่ top 1 เหมือนเดิมนะครับ อันดับก็ประมาณนี้นะ ก็ต่อไปเดี๋ยวเราพาไป ตีเพื่อนนะครับ คนนี้นะ ขึ้น top 5 แล้วนะครับ เอาโบลอนนะ เดี๋ยวเราไปตีสักหน่อยนะครับ รอโหลดนะ ไม่น่าสู้ไหวหรอก เซิร์ฟนี้ผมไม่เอาโบลอนนะครับ ไม่มีตังค์แล้วนะ ไปเติมเซิร์ฟ55 หมดนะครับ ส่วนอีกผมได้เปิดก่อนนะ ตัวเดียวได้สกิดเขา1ครั้งนะ แล้วก็โบลอสฉีดมานะครับ ชึบ 4,500,000 นะ แรงอยู่นะครับ ก็แพ้ไปนะ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็ เดี๋ยวเราพาไปสุ่มตั๋วนะครับ ก็ตั๋วที่เราดองมาใหม่นะครับ ในวันนี้นะ ก็จะมีตั๋วที่ ตัวเหลือง 10 ใบนะครับ แล้วก็ตั๋วแดงอีก 10 ใบนะ เดี๋ยวเราซื้อเพิ่มนะครับ สุ่มตัวเหลืองก่อนเลยนะ ตัวเหลืองก็ หวังเป็นพวกอะไรเดียโจซีจักรพรรดิเด็กนี้ไหม ประมาณนั้นนะครับ โลแรกก็เกลือไปแล้วนะ ก็ไปหวังโลต่อไปจากตัวแดงนะครับ ก็ใกล้ครบ 200 ใบแล้วนะ จะได้ การันตีตัวละครฟรีนะครับ มา 1 โลนะครับ อย่าได้เป็นสีทองนะ พวก วัคซีนแมนนะครับ กาโลเกโลพวกเนี้ย ออกให้หน่อยนะ เกลือมากแล้วอ่ะ ได้เป็นสี ม่วงนะครับ ก็เกลืออีกแล้วนะ ตัวม่วงก็ไม่ออก ตัวแดงก็ไม่ออกนะครับ ตัวเหลืองยังไม่ออกเลย จีนอตนะครับ นะครับ บ่อยอีกแล้ว ก็เดี๋ยวเราตัดไปอีกรอบนึงนะครับ ก็เราได้ไปหาตั๋วมาใหม่แล้วนะ ก็จะมีตั๋วเหลือง 20 ใบกับตั๋วแดง 10 ใบนะครับ เดี๋ยวเราสุ่มตั๋วเหลืองก่อนเลยนะ ก็เหมือนเดิมนะครับ ที่เราอยากได้นะครับ ตัวที่เราพูดไปเมื่อกี้นะ โลแรกก็เกลือไปแล้วนะครับ ไม่ได้นะ โลที่2นะครับ ช่วงนี้พูดนะครับบ่อยนะ เวลาทำคลิปอะ ท้อใจเลย เกลืออีกแล้วนะ ตัวแดงต่อไปนะครับ นะ ก็ สีทองเถอะ เรายังไม่ได้ quest พวก 1 โล SSR 2 ตัวเลยนะครับ ในโลเดียวอะ ในนี้ก็น่าจะได้เป็นสีม่วงนะครับ ก็เกลืออีกแล้วนะ ไม่เป็นไรนะครับ ไว้สุ่มวันหน้านะ เราไม่รีบนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปรับการันตีก่อนนะ เราก็จะเอาเป็นแทงท็อปนะครับ เพื่อมาเล่นทีมฮีโร่นะ เพราะว่าเรามีซอมบี้นะครับ เกริวเราไม่เอานะ มีประโยชน์นะ ไร้ค่าเกริวร่างแรกนะครับ แทงท็อปเอามา buff โล่นะครับ เฉยๆนะ เบื่อนะครับ โคตรบ่อยเลย ท้อแท้ ก็ต่อไปจะมีกิจกรรมตรุษจีนนะครับ เอาไว้เราสุ่มมาสุ่มพรุ่งนี้นะ ตั๋วม่วง10ใบนะ ก็ต่อไปเดี๋ยวเราไปสุ่มตั๋วดำนะครับ เบื่อนะครับโคตรบ่อยเลย เราได้เติมตั๋วดำไว้นะ เราจะไปสุ่มแพ็คสเต็ปรายวันนะครับ ก็อย่าได้เป็น12ใบนะ ออกให้หน่อยดิ เกลือมาทั้งคลิปแล้ว ชึบ ไอ้เหี้ยเกมหมา